1 พฤศจิกายน 2568 ภาพจากเมื่อครั้งที่ไปเพชรบูรณ์คราวที่แล้วอ่ะนะ วันนี้จะพามาดูภาพบรรยากาศคาเฟ่สวยๆที่เขามาเที่ยวกันบ่อยๆอ่ะนะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขามีคาเฟ่มากมายเลยนะ เรียกว่าเป็นพันๆแห่งเลยก็ว่าได้ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะที่หลายๆท่านเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่ามันสวย เราก็เลยตามรอยเข้ามาซะหน่อย เขาชื่อว่าคาเฟ่อาราบิก้า ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะว่าเป็นกาแฟ ที่เนี่ยเขาจะเป็นคาเฟ่แบบเพิงไม้อะนะ แล้วก็มีการตกแต่งให้เป็นลานไม้โล่งๆ แล้วก็เป็นที่นั่งโล่งๆ เป็นที่นั่งแบบไม้อะนะ ไม้แบบว่าไม่ได้ทาสีไม่ได้ทาอะไร ให้มันเหมือนบ้านจริงๆอะนะ แล้วจัดบรรยากาศให้ดูเหมือนนั่งอยู่บริเวณระเบียงบ้านของเราเองนั่นแหละ ก็ดูสดชื่นสดใสพอสมควรนะ และด้วยบรรยากาศเขาเป็นหุบเขาลงไปด้านล่างอ่ะ ทางด้านทิศตะวันออกและตะวันตกเนี่ยเขาจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ มันก็ทำให้มีร่มเงาอ่ะนะ นั่งได้สบายๆ พร้อมปลูกต้นไม้ไว้สำหรับบังร่มบังเงา จึงไม่จำเป็นต้องมีหลังคาเลยอะนะ จะมีหลังคาเฉพาะโซนที่ตู้จำหน่ายสินค้าหรือไม่ก็ร้านค้าอะไรประมาณนั้นแหละ เพราะว่าด้วยบรรยากาศเขาค้อด้วยแหละ มันทำให้ดูสงบร่มรื่นร่มเย็นอยู่ อากาศก็ค่อนข้างดีอยู่นะ นอกจากเขาจะมีร้านโล่งๆแล้วอ่ะเขายังมีมุมที่จำหน่ายสินค้าของเขาเองอะนะ ก็ชื่อก็บ่งบอกถึงกาแฟ มีกาแฟหลากหลายมากเลย รวมทั้งแปรรูปเป็นเค้กเป็นขนมเป็นอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับกาแฟนะ ที่เรามาเนี่ยวันธรรมดานะ ก็มีแขกอยู่ประมาณ 2-3 โต๊ะ ในโซนที่เราเลือกนั่งอ่ะก็จะเป็นโซนที่เขาทำให้มันยื่นเข้าไปที่หุบเขาอะนะ ก็ทำเป็นคล้ายๆกับรูปเรือนั่นแหละ 3-4 ลำเรือก็ว่าได้ แล้วก็ไม่ได้มีหลังคานะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีลานที่เป็นลานใหญ่ๆอย่างเงี้ยสำหรับนั่งได้ แขกเยอะๆก็สามารถนั่งได้ มันเป็นหุบเขานะ ด้านล่างเขาก็จะทำเป็นสวนหย่อมสวยงาม ก็เรียกได้ว่ามองจากข้างบนลงไปก็เห็นด้านล่างอ่ะเป็นบ่อน้ำเป็นลานหญ้าลานดอกไม้อะไรประมาณนั้นแหละ ก็มีประดับตกแต่งด้วยรูปปั้น เท่าที่เห็นก็เป็นรูปปั้นควาย 4-5 ตัวเห็นจะได้ ก็เวลาเราสั่งอาหารเนี่ยเขาก็ต้องเดินจากตรงร้านน่ะนะ ลงมาส่งข้างล่างเนี่ย ก็เรียกว่าเดินไกลพอสมควร เวลาที่มีแขกเยอะๆก็น่าจะลำบากคนเสิร์ฟพอสมควรเชียวแหละ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบๆแล้วดีมากเลยนะ สมแล้วกับเป็นร้านกาแฟที่เขาฮิตกันชื่อร้านคาเฟ่อาราบิก้าเขาค้อนะ